ที่ราชบุรีมาแล้ว อะไรอ่ะ5 วัน เชิญครับคุณแม่ครับ <coughs> มันเป็นหนังสั้นน่ะแล้วไปอบรมมาแต่ว่าผู้หญิงอ่ะ เขาไม่เอาไปเขากลัวจะผู้ปกครองจะมีปัญหาอย่างแหละไป5 วันแล้วผู้ปกครองกลัวจะมีปัญหาแต่จริงๆแล้วดีนะ เขามีที่พงที่พักให้ฟรีหมดเลยแล้วเขาก็อบรมดีแล้วได้รางวัลมา10,000 2 ทีมทีมละ 5,000 ไปแล้วเด็กไปทำแล้วสู้มีทั้งหมด32 ทีมรางวัลมีแค่8 ทีมนะที่1นี่ 30,000 20,000 10,000 แล้วชมเชยอีก5 รางวัล รางวัลละ 5,000 ลงในปังแกเด็กเราแค่ม.3 เองที่ไปม.2 ด้วยม.3 ไม่ได้เอาไปด้วย ได้มา2 ทีมทีมละ 5,000 ก็ถือว่าเก่งสู้กับเด็กม.6 อ่ะ เรื่องนี้มันเรื่องของไอเดียแล้วก็เรื่องของความพยายามอะไรเงี้ยที่ไปมาเขาก็เลยกลับมาก็เลยหลวงพี่ก็เลยดำริว่าจะทำหนังสั้นแข่งกับที่เขตดูกันแต่มันไม่มีรางวัลได้เป็นแบบไปได้กิตติบัตรเฉยๆว่าเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงอะไรเงี้ยเป็นความภูมิใจเราคราวนี้ผู้หญิงไม่ได้ไปเขาเลยถามว่าเฮ้ยใครได้ไปมีแต่ผู้ชายผู้ชายไปมันแบบว่าจริงแล้วการทำงานมันทีมละ6 คนเนาะมันต้องอะไรล่ะ ผู้หญิงก็จะเห็นอีกมุมนึงผู้ชายก็จะเห็นอีกมุมนึงอะไรเงี้ยมันรวมกันแล้วมันถึงจะสู้เขาได้อะไรเงี้ยมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็เลยทำมานั้นเชิญชวนมานอนโดยมีครูโดยมีรองอ่ะ อยู่ด้วยตลอดไม่ได้เป็นรองกินนอนอยู่นี่เลยนะนั่นแหละกับพี่เลี้ยงผู้หญิงที่ว่าอยู่คลองตะวันทองตลอดคนหนึ่งเข้ามาปฏิบัติธรรมหลวงพี่ก็เลยชวนมาช่วยดูเด็ก ก็ได้ดูแลเด็กผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงนอนด้วยกันประมาณนั้นมีกวนแบ่งเป็น2กวนผู้ชายก็อยู่กับหลวงพี่เอกอีกห้องหนึ่ง แต่เวลาทำงานอยู่ห้องนี้แหละเขาผมดูไลน์อยู่ประมาณนั้นแหละครับ ก็สวัสดีปีใหม่คุณพ่อครับ ครับ <coughs> แล้วก็จะกลับคนนี้เนาะเพิ่งมาอะไรเงี้ย เลี้ยงดูลูกอะไรเงี้ยตอนเนี้ยเราก็ถามว่าเป็นไงบ้างในการดูแลลูกช่วงวัยรุ่นเงี้ยเราคุยกันเรื่องต้องชวนผู้ปกครองคุย ผู้ปกครองเอาเลยครับมาคนสุดท้าย <laughs> ถามเลย แชร์ให้ผู้ปกครองอื่นฟังว่าเราเลี้ยงดูลูกเรายังไงบ้างครับ
บางทีเราก็ปล่อย พอถ้าเกินเกินเราก็ดึงลงมา ถ้ามันนั่นไม่ไหวก็ต้องมี นั่งคุยกัน
คุยก่อน
บ่อยหน่อย
แล้วลูกชายปล่อยมากไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นแบบนี่แล้วแบบหลุดโลกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่บางทีเขาไม่ได้ไปไหนไกลอ่ะเขาไปแถวๆบ้านเนี้ยก็เลยปล่อยว่าเออก็ ตก3 ทุ่ม 4 ทุ่มให้เข้าบ้านห้ามเกินนี้
ค่อนข้างดึกเหมือนกันสำหรับผมนะ <laughs> ถ้าเราตอนนั้นเรามีลูกเนี่ยเราประขาดใจตายแน่ลูกเข้าบ้าน 3-4 ทุ่มนี่อะไรเงี้ยผมจำได้ตอนสมัยเป็นเด็กนี่เข้าบ้านทุ่มนึงเนี่ยน้องชายโดนเลยแหละพ่อนี่บ้าน2 ชั้นที่พ่อดักอยู่ข้างบนเลยนะถีบลงบันไดลงมาข้างล่างเลยอะ ลูกวัยรุ่นไปหัดขี่มอเตอร์ไซค์อยากขี่มอเตอร์ไซค์แอบไปขี่กลับมากี่ทุ่มมา3 ทุ่มคืนเดียวแหละได้ผลเลยอ่ะปิดไฟทั้งบ้านเลยอ่ะเปิดข้างล่างเปิดไฟไว้ ไม้ด้วย รอตีเลยอ่ะ ไม้ด้วยนะไม้รอตีเลยถีบลงไปข้างล่างแล้วตีซ้ำเลยอ่ะพ่อผมนี่ไม่ได้ที่บ้านนี่คือแบบพ่อแม่ค่อนข้าง พ่อค่อนข้างโหดเข้มงวดเพราะว่าเขาก็ คิดถึงแกเนาะเขาก็อยากให้เราถึงได้เป็นคนถึงทุกวันนี้เราดีอันนี้ก็ฝากพ่อเป็นแนวคิดมันผมว่ามันดึกไปไหมถ้าสารที่มันดึกไปนะ แล้วลูกอ่ะตอนเนี้ยพูดถึงตอนเนี้ยที่มีปัญหาของผมนะคือเขาไม่ค่อยทำงาน ส่งเท่าไหร่การงานไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มากกว่าอีกเรื่องนึงอยากถามนี่เราถามผู้ปกครองหมดแล้ว อยู่ที่บ้านนี่ฝึกลูกทำงานอะไรบ้างครับทักษะชีวิตที่ให้ลูกครับ
ก็กวาดบ้าน กวาดหน้าบ้านกวาดภายนอกบริเวณบ้านเนี่ย <clears throat> แล้วก็ ให้เขาซักผ้าเอง
รีดผ้าเอง
ซักผ้าเองรีดผ้าเอง แล้วจานถ้าทางแม่บ้านเขาล้างไม่ทันก็ช่วยล้าง
เพราะว่า สิ่งสำคัญที่ผมสอนเด็กมาประมาณเกือบ20 ปีเนาะอันนี้ขอแชร์ให้ฟังนิดนึงว่าทักษะตรงนี้สำคัญนะครับทักษะตรงนี้สำคัญถ้าเราไม่ให้ลูกเลยเราไม่ให้ลูกทำอะไรทำให้หมดเลยเงี้ย มันจะฟุ้งซ่านหนึ่งฟุ้งซ่านสองทำอะไรไม่เป็นพอมาอยู่กับกลุ่มเงี้ยทำอะไรไม่เป็น ลูกชายเหมือนอยู่กับกลุ่มยังหยิบโยงอยู่นะครับอันนี้เขาบอกตรงๆไม่อ้อมคอมาเสียดายความหล่อ <laughs> คือทำงานแบบว่า มันไม่แบบอะไรเขาอะไรอ่ะ มันไม่ลุยมันไม่สมบุกสมบันผู้หญิงอ่ะยังดูสมบุกสมบันมากกว่าดูแบบว่าทำงานพอรวมทำงานอะไรสักอย่างเงี้ยสมมุติว่าอ่ะกวาดบริเวณเงี้ย หรือว่าอะไรที่เป็นงานเงี้ยผู้หญิงก็จะลุยหรือว่างานอะไรผู้ชายคนอื่นก็จะลุยแต่ลูกชายดูเหมือนแบบ ยังขัดใจเรานิดๆอะไรเงี้ยนะอันนี้ฝากแล้วกันไม่มีอะไรอ่ะไม่ได้ว่าอะไรแต่เพียงแต่ว่าสิ่งมันไม่ถึงยังไม่ถึงใจมากกว่าประมาณนี้ด้วย นะครับ มีอีกเรื่องนึงที่อยากถามอีกเรื่องนึงอันนี้คือทักษะชิ้นนี้สำคัญนะ เด็กโรงเรียนเราเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าใครมั่งเนาะตอนนี้มีปัญหาผมก็เลยอยากคุยกับผู้ปกครอง เรื่องความสะอาดเด็กเราไม่ค่อยเป็นระเบียบเรื่องของขยะเนี่ยทิ้งไม่เป็นที่อยากทิ้งไหนก็ทิ้งอยากทำไหนก็ทำเงี้ย